ของถวายวัด ห้ามนำกลับบ้านจริงหรือ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหญิงเล่า Channel ด้วยนะคะ เพราะทุกการสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆมาฝากกันค่ะ เคยสงสัยกันไหมว่า การถวายของให้วัด ควรเลือกของแบบไหนถึงจะได้บุญเต็มที่ ของอะไรที่ควรถวาย ของอะไรที่ไม่ควรถวาย แล้วถ้าเราถวายของผิดประเภท บุญจะน้อยลงหรือเปล่า การถวายของวัดมีข้อควรระวังอะไรบ้าง หรือเราจะถวายอะไรก็ได้ตามใจชอบ คลิปนี้จะพาทุกคนมารู้ลึก เข้าใจเรื่องของถวายวัดในแบบธรรมะ ดูจบแล้วรับรองว่าจะเข้าใจทั้งความหมาย วิธีเลือกของถวาย และสิ่งที่ควรระวัง ใครอยากถวายของให้ได้บุญสูงสุด ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ของถวายวัด คือสิ่งที่พุทธศาสนิกชนนิยมจัดเตรียม และนำไปมอบให้แก่วัดหรือพระสงฆ์ด้วยจิตศรัทธาและความตั้งใจสร้างบุญ การถวายของให้วัดไม่ได้มีข้อกำหนดตายตัวว่าจะเป็นของชนิดใด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจในการให้และความบริสุทธิ์ใจของผู้ถวาย การถวายของจึงเป็นทั้งการบำเพ็ญกุศล และการฝึกจิตใจให้รู้จักเสียสละ ของถวายวัดสามารถแบ่งออกได้หลายประเภท เช่นของใช้ประจำวัน ของใช้ในการประกอบศาสนกิจ ของกินของใช้ในชีวิตประจำวัน และของที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม หรือบำรุงวัด ตัวอย่างของถวายวัดที่นิยมกันมากได้แก่ อาหารสด อาหารแห้ง ข้าวสาร น้ำดื่ม ของใช้ส่วนตัว เช่นสบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัว ผ้าไตร จีวร สบง และเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของพระสงฆ์ นอกจากนี้ยังมีของที่ใช้ในกิจกรรมต่างๆของวัด เช่น เทียน ธูป ดอกไม้ กระดาษทิชชู่ ผงซักฟอก ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่นพัดลม หลอดไฟ ปลั๊กไฟ อุปกรณ์การศึกษา หนังสือธรรมะ คอมพิวเตอร์ และเครื่องเสียงสำหรับประกอบพิธีกรรม ของเหล่านี้เมื่อถวายแล้วจะกลายเป็นสมบัติของวัด หรือเป็นของใช้ของพระสงฆ์ โดยมีพระผู้ใหญ่หรือเจ้าอาวาสเป็นผู้ดูแลจัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุด การถวายของให้วัดต้องมีเจตนาบริสุทธิ์ ไม่เลือกของที่หมดอายุ ของที่เสียหาย หรือของที่ไม่เหมาะสมกับวัด เช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาหารหรือเครื่องดื่มที่ผิดศีล รวมถึงของที่ไม่จำเป็น หรือเป็นภาระต่อวัด บางคนอาจเข้าใจผิด คิดว่าอะไรที่บ้านใช้ไม่ได้แล้วนำมาทำบุญก็ถือว่าดี แต่แท้จริงแล้ว ของที่ถวายควรมีสภาพดี เหมาะสม และใช้ประโยชน์ได้จริง เพื่อให้พระสงฆ์หรือวัดได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ในบางโอกาส ญาติโยมอาจถวายของที่เป็นทรัพย์สินมีค่า เช่นเงินทอง เครื่องประดับ ที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้าง ในกรณีนี้ต้องมีเอกสารการโอนให้ถูกต้อง หรือมีการมอบหมายอย่างชัดเจนว่า เป็นการถวายให้แก่วัดโดยตรง ไม่ใช่ถวายให้พระรูปใดรูปหนึ่งโดยส่วนตัว ทรัพย์เหล่านี้จะกลายเป็นสมบัติของวัด และต้องถูกใช้หรือจัดการตามระเบียบของวัด โดยโปร่งใส และมีกรรมการตรวจสอบอย่างถูกต้อง สำหรับเครื่องสังฆทานที่มีขายตามร้านค้า หรือในตลาด ผู้ถวายควรตรวจสอบของข้างในให้เป็นของที่ดี มีวันหมดอายุยาว และเหมาะกับการใช้งานจริง ไม่ใช่ของเก่าหรือหมดอายุ ควรหลีกเลี่ยงการถวายของที่ไม่จำเป็นต่อพระสงฆ์ เช่นของเล่น น้ำหวานสีฉูดฉาด หรืออาหารสำเร็จรูปที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ควรให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณ เพราะการถวายของที่ดี ถือเป็นการตั้งใจสร้างบุญที่บริสุทธิ์ใจ เมื่อถวายของให้วัด สิ่งสำคัญคือให้ด้วยความเคารพ ตั้งใจถวายกับพระสงฆ์โดยตรง หรือมอบให้เจ้าอาวาสเป็นผู้รับมอบ ไม่วางของทิ้งไว้โดยไม่มีผู้รับ เพราะอาจมีปัญหาด้านการดูแล หรือเกิดความเข้าใจผิดว่าของนั้นเป็นของใคร และเพื่อความสมบูรณ์ของบุญ ควรมีการกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญ และตั้งจิตขอให้ผลบุญครั้งนี้ส่งผลให้ชีวิตร่มเย็น มีสติ และพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง การถวายของให้วัดยังช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนา สร้างความมั่นคงให้แก่วัดและพระสงฆ์ เป็นการแบ่งปันและสนับสนุนการศึกษา การเผยแพร่ธรรมะ และกิจกรรมต่างๆ ของวัด ทุกสิ่งที่เราถวายไปไม่ใช่แค่ของวัตถุ แต่เป็นการมอบใจและศรัทธาให้กับศาสนาและสังคม เป็นการฝึกจิตให้ละความตระหนี่ และเติมเต็มความสุขในใจของผู้ให้ สิ่งที่ควรระลึกถึงอยู่เสมอเมื่อถวายของให้วัด คือถวายด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่เสียดาย และไม่ผูกพันกับของที่ให้ไป ให้ด้วยศรัทธา ให้ด้วยความเคารพในพระสงฆ์และความเคารพในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การถวายของด้วยการตั้งใจและถูกวิธี จะทำให้บุญที่ได้รับสมบูรณ์ และชีวิตพบกับความสงบร่มเย็น ทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานในอนาคต การถวายของวัด แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่หากทำด้วยใจจริง ตั้งใจ และเคารพในหลักธรรมะ จะส่งผลให้ชีวิตเจริญ มีความสุข และพบกับความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม การเลือกของถวาย การตั้งเจตนา และความบริสุทธิ์ใจ คือกุญแจสำคัญในการสร้างบุญและความเจริญให้แก่ชีวิตอย่างแท้จริง ข้อห้ามในการนำของถวายวัดกลับบ้าน คือเรื่องที่หลายคนอาจเคยได้ยิน แต่ก็ยังมีความเข้าใจผิดกันอยู่มาก การถวายของให้วัดหรือพระสงฆ์ถือเป็นการให้ด้วยใจศรัทธา และเป็นการสร้างบุญกุศลที่ดี แต่หากเมื่อถวายแล้ว กลับนำของนั้นกลับบ้านอีก ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ย่อมเป็นการผิดวัตถุประสงค์ของการถวาย และอาจเป็นเหตุให้เกิดผลเสียต่อชีวิต รวมถึงขัดต่อหลักธรรมะ และข้อวินัยของพระพุทธศาสนา ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่า การถวายของให้วัดหรือพระสงฆ์คือการมอบสิ่งของเหล่านั้นให้เป็นของส่วนรวม หรือเป็นของสงฆ์ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงวางระเบียบไว้อย่างชัดเจน ว่าของที่ถวายแล้วจะเป็นสมบัติของสงฆ์ทันที หรือหากถวายเฉพาะพระรูปใดรูปหนึ่ง ก็จะเป็นของพระรูปนั้นโดยสมบูรณ์ ผู้ถวายไม่มีสิทธิ์หวนกลับไปนำของนั้นออกจากวัดอีก แต่ในทางปฏิบัติมักมีหลายกรณีที่ผู้ถวายอาจรู้เท่าไม่ถึงการ หรืออาจเผลอทำผิดโดยไม่รู้ตัว เช่นนำของที่ถวายแล้ว กลับมาใช้เอง หรือแบ่งกับผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต กรณีเช่นนี้ถือเป็นผิดทั้งในทางธรรมะ และขัดกับเจตนาของการถวาย ตัวอย่างที่พบเห็นบ่อยเช่น ถวายของกิน ข้าวสาร อาหารแห้ง แล้วมีงานบุญจบ มีของเหลืออยู่ในถาดหรือถุง เจ้าภาพหรือญาติโยมบางคน ก็นำของนั้นกลับบ้านด้วยความคิดว่า เป็นของที่เหลือหรือไม่มีใครต้องการ แต่ในทางธรรมะแล้ว ถือว่าเป็นของที่ตกเป็นสมบัติของวัด แม้จะเป็นของเหลือจากการถวาย ก็ต้องสอบถามหรือนำเรียนพระสงฆ์ก่อนทุกครั้ง หากจะนำออกไปต้องได้รับอนุญาตจากผู้ที่มีสิทธิ์จัดการทรัพย์ของสงฆ์ เช่น เจ้าอาวาส หรือพระผู้ใหญ่ในวัด
กรณีอีกอย่างที่เกิดขึ้นบ่อย คือการถวายสิ่งของมีค่า หรือเครื่องใช้ เช่นผ้าไตรจีวร หรือของใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้ถวายบางรายอาจเปลี่ยนใจ อยากได้นำของนั้นกลับบ้าน ด้วยความรู้สึกเสียดาย หรือมีเหตุจำเป็น การกระทำเช่นนี้ จะเป็นการทำให้บุญที่ตั้งใจไว้ไม่สมบูรณ์ และอาจกลายเป็นบาปทางใจ เพราะของที่ถวายแล้วเปลี่ยนเจตนาไม่ได้ สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของขาดไปแล้ว ผู้ที่นำของกลับบ้านโดยพลการ จะกลายเป็นผู้ลักขโมยของสงฆ์ทันที ซึ่งเป็นอาบัติปาราชิกหนักสุดในพระวินัย หากเป็นพระ ส่วนฆราวาสถือเป็นการลักทรัพย์พระสงฆ์เองก็มีข้อวินัยที่ต้องปฏิบัติ หากมีการรับถวายแล้ว ต้องรับโดยสุจริตใจ และไม่สามารถคืนของถวายให้แก่ผู้ถวายหรือญาติโยมได้ง่ายๆ เพราะทรัพย์เหล่านั้นถือเป็นของสงฆ์ มีขั้นตอนและกฎระเบียบในการเบิกจ่ายหรือให้คืน หากคืนโดยไม่มีเหตุสมควร พระสงฆ์อาจต้องอาบัติและถูกลงโทษตามพระธรรมวินัย หลักการสำคัญของการถวายคือ ให้แล้วไม่หวังคืน มอบแล้วต้องปล่อยวาง ไม่ยึดติด ไม่เสียดาย และเชื่อในผลแห่งการให้ หากยังผูกใจหรือกลับไปเอาคืน จะกลายเป็นกรรมติดตัว และอาจทำให้บุญที่ได้ลดลง หรือกลายเป็นวิบากกรรมในอนาคต การนำของถวายกลับบ้าน ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการ จึงเป็นเรื่องที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง ในทางปฏิบัติ หากพบว่ามีของเหลือในงานบุญ ควรปรึกษาพระหรือผู้ที่รับผิดชอบในวัด ก่อนจะดำเนินการใดๆ เพื่อความสบายใจและไม่ผิดหลักธรรมะ ข้อห้ามสำคัญที่ควรจดจำ 1. ถวายแล้วห้ามนำกลับบ้าน 2. ห้ามนำของถวายไปแจกจ่ายต่อเอง 3. ห้ามแบ่งของถวายไปใช้ส่วนตัว 4. ห้ามยึดถือหรือเสียดายสิ่งที่ถวายแล้ว 5. ห้ามนำของเหลือจากงานบุญออกจากวัดโดยพลการ 6. ห้ามขอคืนสิ่งของที่ถวายพระหรือวัดแล้ว 7. ห้ามนำของถวายของผู้อื่นกลับบ้านโดยไม่แจ้งเจ้าของบุญ 8. ห้ามเปลี่ยนเจตนาหลังจากถวายเสร็จ 9. ห้ามลักขโมยของสงฆ์ไปใช้เอง 10. ห้ามรบกวนพระสงฆ์ให้นำของที่ถวายแล้วกลับมาให้ตน แม้จะมีเจตนาดี แต่หากละเลยข้อห้ามเหล่านี้อาจเกิดผลเสียต่อชีวิต เช่นทำให้บุญที่ตั้งใจไว้ไม่เต็มที่ เกิดความทุกข์ใจในภายหลัง หรือเป็นหนี้กรรมโดยไม่รู้ตัว ในบางกรณีอาจส่งผลให้โชคชะตาสะดุด การเงินติดขัด หรือครอบครัวมีปัญหาโดยไม่ทราบสาเหตุ เหล่านี้คืออุทาหรณ์ที่ควรนำมาคิด
ในทางธรรมะ การให้ที่แท้จริงคือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และไม่ผูกหยุดกับของที่ให้ ปล่อยวางอย่างแท้จริง แล้วผลบุญจะย้อนคืนมา ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ข้อคิดที่ได้จากการถวายของคือ ควรตั้งใจให้ด้วยศรัทธา ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ให้แล้วปล่อยวาง และเคารพในกฎของสงฆ์ การปฏิบัติเช่นนี้ จะทำให้บุญกุศลสมบูรณ์ และนำพาความเจริญรุ่งเรือง ความสุขสงบ และความสำเร็จในชีวิต เมื่อเข้าใจเรื่องข้อห้ามเหล่านี้ ควรนำไปปรับใช้ในชีวิตจริง ทั้งกับตนเองและครอบครัว รวมถึงถ่ายทอดให้เพื่อนหรือญาติพี่น้อง เพื่อป้องกันการกระทำผิดโดยไม่รู้ตัว เพราะบางครั้งความตั้งใจดี แต่ขาดความรู้ก็อาจนำพาให้บุญกลายเป็นบาป หรือกลายเป็นกรรมที่ไม่รู้ตัว ยิ่งในยุคสมัยนี้ที่งานบุญมีมาก การให้และการถวายเกิดขึ้นบ่อย ยิ่งต้องใส่ใจข้อปฏิบัติเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้บุญที่ตั้งใจไว้ ส่งผลให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า ไม่สะดุดด้วยวิบากกรรมจากความรู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อได้เรียนรู้เรื่องนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะได้นำข้อปฏิบัติที่ถูกต้องไปใช้กับทุกงานบุญ จะถวายเล็กหรือใหญ่ จะถวายของราคาเท่าไหร่ ก็ไม่สำคัญเท่าความถูกต้องและความบริสุทธิ์ใจ ขอให้ทุกคนมีสติ มีเมตตา และมีปัญญาในการให้ เพื่อให้บุญที่สร้างไว้ ส่งผลให้ชีวิตพบแต่ความร่มเย็น และเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน พร้อมส่งต่อความดีงามนี้ ไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปด้วยใจที่เบาๆ ท้ายที่สุดนี้ การถวายของให้วัด ไม่ใช่เพียงแค่การมอบสิ่งของให้พระสงฆ์ แต่คือการมอบใจของเราให้กับความดี มอบศรัทธาให้กับพระธรรม และมอบความตั้งใจให้กับการฝึกฝนตนเองในวิถีแห่งกุศล สิ่งของอาจมีวันหมดอายุ แต่เจตนาแห่งการให้ที่บริสุทธิ์จะไม่มีวันเสื่อมสลาย จำไว้ว่าทุกครั้งที่เราทำบุญ อย่าทำด้วยความเร่งรีบ หรือเพียงให้พ้นพ้นไป แต่จงทำด้วยใจที่ตื่นรู้ ใส่ใจ และเมตตาอย่างแท้จริง เพราะบุญไม่ขึ้นอยู่กับของมาก ของใหญ่ แต่ขึ้นอยู่กับใจที่ให้ ขอให้ทุกการถวายของของทุกท่าน จงนำพาชีวิตให้ร่มเย็น มีความสุขความสำเร็จในทางโลก และความสว่างในทางธรรม หากแม้นมีกรรมใดเคยล่วงเกินพระสงฆ์โดยรู้เท่าทันหรือไม่ก็ตาม ขอให้ผลบุญแห่งความรู้และความตั้งใจในครั้งนี้ เป็นการขอขมากรรมในทางใจ และเบิกบุญเก่าให้ส่งผลดีในปัจจุบัน ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุ้มครองทุกท่านให้พบแต่ความเจริญ มีสติเป็นเครื่องนำทาง มีศรัทธาเป็นพลัง และมีบุญเป็นแสงสว่างในทุกเส้นทางของชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ